ปฐมเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบให้กับโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเพื่ออุทิศแด่คุณพ่อสง่าหงษาอีก หนึ่งแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทถ้วน คุ้มรักษาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าหอพักผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู ศัลยกรรม โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
นี่จะมอบให้แม่
รับมอบเงินจำนวน
ไม่ต้องถึงได้
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
เอาแม่รับซองแม่รับซองอันนี้แล้วก็มอบให้โอเคแม่มอบให้อันนี้ของอันนี้ของครอบครัวนะครับสองหมื่นห้าพัน นะครับ ครับอันนี้ของผมต่างหากหนึ่งแสนบาทนะครับ มอบสมทบให้คุณพ่อเอ่อ อุทิศให้คุณพ่อสง่าหงษาโดยผมสมศักดิ์หงษาครอบครัวผมนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ ครับขอบคุณมากที่ดูแลพ่อผมอย่างดีนะครับนะครับผม ผมไม่ต้องใช้รถใช้อะไรพ่อผมสองสามเดือนขอบพระคุณพวกคุณจริงๆพวกคุณนี่สุดยอดครับผมขอบพระคุณครับผมแล้วผมยังขอบคุณทุกคนในที่โรงพยาบาลอีกนะขอบคุณครับ
จำนวน ห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบให้โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลยายชา
แม่มอบเลย
อีกห้าพัน บาท
ครับ
เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ในโอกาสนี้ขอเชิญผู้แทนโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลยายชาเป็นผู้รับมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากนะของผมคนละครึ่งแม่นะ ขอบคุณครับ ครับครับผมอุทิศให้พ่อด้วยนะครับ
สนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสามพราน ศูนย์เด็กเล็ก เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสามพราน ศูนย์เด็กเล็กอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ขอเรียนเชิญดรสมเกียรติพิมพ์ทอง รองนายกเทศบาลเมืองสามพราน ฝ่ายการศึกษารับมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบทุนให้กับโรงเรียนวัดเดชานุสรณ์อีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ ณัชนันท์ สุวรรณสายะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเดชานุสรณ์รับมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ขอเรียนเชิญครับ
เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบให้โรงเรียนวัดสันเพชรอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ขอเรียนเชิญท่านผอ.บุงหาวิริยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันเพชร รับมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ
หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบทุนให้โรงเรียนวัดบางช้างเหนืออีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการสุกัญญาสารสารินผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางช้างเหนือเป็นผู้รับมอบครับ
สนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนวัดบางช้างใต้เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษามอบทุนส่วนตัวสมทบให้โรงเรียนวัดบางช้างใต้อีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท ขอเรียนเชิญท่านผอ.สมบูรณ์วิริยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางช้างใต้รับมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ
จำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท และคุณสมศักดิ์หงษาถวายส่วนตัวเพื่อสมทบทุนในการทำบุญกฐินหลวงพ่อวัดเดชานุสรณ์อีก ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธนพลสั่งรักสั่งรักสั่งรักษาผู้แทนรับมอบเงินจำนวนดังกล่าวขอเรียนเชิญครับ
อันนี้ของของครอบครัวหงษานะครับโดยคุณแม่อันนี้จะเป็นพวก นี้ห้าพันบาทมอบให้ทางวัด นะครับ โอเคครับขอบคุณมากมากเอ่ออีกห้าหมื่นบาทเป็นของส่วนตัวผมนะครับห้าหมื่นอันนี้เป็นส่วนตัวที่ที่บัตรประชาชนกลับให้คุณพ่อเป็นกฐินที่ผมทำบุญกฐินปีนี้แค่ห้าหมื่นบาทครับขอบคุณครับ
มอบทุนส่วนตัวเป็นทุนการศึกษาและสนับสนุนกิจกรรมของคณะศิลปศาสตร์วังนางเลิ้ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทถ้วน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อำนาจเอี่ยมสำอาง คณบดีคณะศิลปศาสตร์ เป็นตัวแทนรับมอบเงินทุนการศึกษาและเงินสนับสนุนกิจกรรม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทครับ
ขอบคุณครับท่านรับซองด้วยครับเดี๋ยวผมซองอยู่กับผมจะให้ตังค์ อุทิศให้คุณพ่อสง่าหงษานะครับท่านคณบดี ครับครับขอบคุณท่านคณบดีครับ
ลำดับนะพระอนุสาวรีย์เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ ฤกษ์ธีรติการ ประธานดำเนินการ บูรณะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นผู้แทนนายกสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครรับมอบทุนจำนวน ห้าหมื่น บาทขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมาก
คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท ขอเรียนเชิญ ดร.ศรีสุดาอินทมาศ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจเป็นตัวแทนรับมอบเงินทุน จำนวน ห้าหมื่น บาทครับ
ครับ สำหรับวันนี้ต้องออกออกเข้าอยู่ e-donation ครับครับก็ต้องประสานงานกัน ครับเราเปลี่ยนข้อมูล ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านดรครับ
ลำดับที่สิบสอง คุณสมรับมอบเงินทุนจำนวนดังกล่าวครับ
มากนะเดี๋ยว ไว้มามีอะไรมามารับใช้มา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 ช่วยช่วยผมหน่อยครับ ครับครับครับ